สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สาวบุรีรัมย์ในต่างแดนสวัสดีจ้า วันนี้จะมาแนะนำลูกสาวบ้านนี้นะคะ ลูกสาวบ้านนี้จ้ามาเบิ่งลูกสาวบ้านนี้เด้อค่ะเด้อ นี่จ้า ลูกสาวบ้านนี้ นี่ กำลังเป็นสาวออกดอกสะพรั่งเลย ลูกสาวบ้านนี้น่าจะ6 เดือนมั้งเนี่ย นี่ลูกสาว งามลูกสาวใหญ่ ออกดอกตลอดเลย ออกดอกหลายคักค่ะ นี่ก็ลูกสาว มีลูกสาวอีก นี่ อันนี้ก็ลูกสาว นี่ค่ะ นี่ ลูกสาว มันกำลังจะออกดอกใหม่ เนี่ยค่ะ เห็นปะ เนี่ย กำลังจะออกดอกใหม่ อันนี้ลูกชาย นี่ลูกสาว ลูกสาวสวยมาก บ้านนี้มีแต่ลูกสาวจ้าเอ้ยมีลูกชายอยู่
Die auch mal ausziehen.
นี่ก็ลูกสาว นี่กลมกลืนกับผ้าม่าน ลูกสาวล่ะ อันนี้ก็ลูกสาว ตัดที่มัน หล่นนี่มันออกใหม่เห็นปะ ออกใหม่อีกแล้ว จ้ายังไงก็ฝากกดติดตามช่องสาวบุรีรัมย์ในต่างแดนให้นำด้วยค่ะเด้อแล้วก็ขอบคุณทุกซับเลยค่ะที่กดติดตามมาขอบคุณจากใจจริงจ้าแล้วก็มาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า